สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบกับเพียวสตอรี่ วันนี้วันที่ 2 แล้วนะครับ 2 มีนา นี้ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ที่ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไงบ้างครับ ที่นี่ฝนก็จะตกแล้วนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแต่ไกลเลย อากาศเป็นแบบนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้มี เรือสำราญตัวนี้เป็นลำใหม่นะครับเข้ามา เมื่อวานเป็น Diamond Princess นะครับ แต่ตัวนี้เป็นอันนี้ฮะลำ Silver Moon นะครับ เพิ่งเข้าเทียบท่าเมื่อเช้านี้นะครับ ที่ท่าเรือ A0 ครับ บรรยากาศที่ท่าเรือน้ำลึกนะครับ อากาศก็ กำลังเย็นๆ ผสมกับร้อนอุ่นๆนะครับ จะมีเรือชายฝั่งเรือเล็กนะครับ มาเทียบที่ รับตู้โหลดนะครับ ตอนนี้ฝนคาดว่าน่าจะตกที่แถวตัวศรีราชานะครับ มืดๆครึ้มๆตรงโน้นนะฮะ น่าจะเป็นตัว แถวอำเภอศรีราชานะฮะจะตกหนักอยู่เหมือนกัน กลางวันร้อนนะครับ บางวันก็ร้อนมากด้วย อย่างนี้ก็เพื่อนๆก็ ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วครับ บรรยากาศวันนี้เรือยังไม่เทียบนะครับ เรือเทียบวันที่ พรุ่งนี้เที่ยงนะฮะ เรือเข้าเที่ยง เลทช้าไปนิดหน่อยนะครับ เก็บบรรยากาศนะครับนี่สายเดินเรือหวันไฮไลน์นะครับ แล้วก็ลำนี้ นะฮะ คาดว่าน่าจะ พากรุ๊ปทัวร์ไปเที่ยวแถวพัทยาใกล้ๆนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเรือสำราญเข้ามาเทียบบ่อยเลยนะครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบัง เก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้มีโอกาสดีๆอะไรสวยๆเดี๋ยวผม มีโอกาสเก็บมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ